อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรูปแบบสมการใหม่อีกแล้วอ่าเหมือนเดิมไหมเนี่ย รูปแบบสมการเนี่ย เห็นไหม จากเดิมที่เราเรียนรูปแบบเป็นยังไง ที่เป็น square root y เท่ากับ รากที่สองของ x กำลังสองลบ a อ่า มันต่างกันเห็นไหมเนี่ย ต่างกันอีกแล้ว คราวนี้ a มันเริ่มก่อน เออ แล้วเขาบอกอีกว่าเงื่อนไขของมัน a ต้องมากกว่าศูนย์อ่ะ ยังไง a ก็ไม่ติดลบ a ต้องมากกว่าศูนย์ ทีนี้อย่างที่ครูบอกไปคราวที่แล้ว ว่ารากที่สองหรือ square root เนี่ยมันต้องห้ามติดลบเด็ดขาด เพราะฉะนั้นไอ้ a ลบ x กำลังสองเนี่ยมันก็เลยต้องห้ามติดลบ ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ขึ้นไป เป็นศูนย์ได้ เป็นหนึ่งได้ เป็นสองได้ เป็นติดลบไม่ได้ อ่า ส่งผลแล้วนะ ส่งผลแล้วว่าห้ามติดลบ ต่อมา โดเมนของเรา เออ โดเมนของเราก็แตกต่างไปจากเดิม เพราะรอบนี้ x มันอยู่ตรงกลาง ระหว่างลบ root a กับ root a x มันจะไม่เกินนี้เด็ดขาด x มันจะอยู่ระหว่างตรงเนี้ย มันจะไม่มากกว่า a หรือลบ root a เด็ดขาด อ่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าคราวนี้ a มันเป็นตัวกำหนดเห็นไหม a มันอยู่ข้างหน้า ดูสมการของเรา a มันอยู่ข้างหน้า มันเป็นตัวกำหนดว่าใน root เนี่ยมันจะติดลบหรือเปล่า เออ ถ้าสมมุติ a เท่ากับสี่ อ่ะ a เท่ากับสี่ root สี่ ถอด root ออกมาได้ ได้สองอ่ะ เพราะฉะนั้น a x ของเราเนี่ยจะต้องไม่เกินสองอ่ะ ถ้าเกินสองล่ะ ถ้าครูแทนเป็นสาม ถ้าครูแทน x เป็นสาม เออ สามกำลังสองได้อะไรเนี่ย สามกำลังสองได้ ได้เก้า สี่ลบเก้า ออกมาติดลบไหมเนี่ย เออ มันจะทำให้ติดลบไง เขาก็เลยห้ามเกินลบ root a กับ root a เด็ดขาด เพราะฉะนั้นไอ้ x เนี่ยต้องอยู่ระหว่างนี้แน่นอน เกินไม่ได้ อันนี้อ่านว่ายังไงเนี่ย อ่านเป็นไหม x อ่ะ เครื่องหมายนี้อ่านยังไง x ทำไม มันอ้าฝั่งไหน อ่า เวลาดู ดูว่ามันอ้าฝั่งไหน อันนี้อ้าฝั่ง x ถูกไหม แสดงว่ามันต้องมากกว่า ถ้าอ้า แปลว่ามากกว่า ถ้าเป็นแหลมๆ แปลว่าน้อยกว่า อ่ะ มา x มากกว่าเท่ากับลบ root a แต่ x น้อยกว่าเท่ากับ root a อันนี้วิธีอ่าน x มันต้องอยู่ระหว่างนี้แหละ เรียบร้อยโดเมน ต่อไป range range จะเป็นยังไงทีนี้ จากไอเนี้ย a ลบ x กำลังสองมากกว่าเท่ากับศูนย์ แปลว่าส่งผลให้ไอทั้งหมดเนี่ย square root a ลบ x กำลังสองก็ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วย อ่ะ เห็นไหม มันมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วย อันนี้คือเหมือนรอบที่แล้วมากกว่าเท่ากับศูนย์ แต่รอบนี้ a มันเป็นตัวกำหนด a มันเป็นตัวกำหนดด้วย เพราะฉะนั้นมันจะต้องน้อยกว่าเท่ากับ root a ก็เลยส่งผลให้เลนส์ออกมาเป็นแบบนี้ y ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ แต่น้อยกว่าเท่ากับ root a มันจะไม่เกิน a เด็ดขาด อ่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่ง a คือ a คือยี่สิบห้า อ่ะ a คือยี่สิบห้า เวลาเราตอบโดเมน อ่ะ ตอบโดเมนเราใช้ a ใช้ a อย่างเดียวไหมเวลาตอบโดเมน นี่คือวิธีการตอบโดเมน เราไม่ได้ใช้ a เฉยๆ เราใช้ square root a หรือรากที่สองของ a เพราะฉะนั้น เราหา root เลย อ่ะ root ยี่สิบห้า ถอดออกมาได้ ได้ห้า อ่ะ ห้าคูณห้า ได้ยี่สิบห้า ถอดออกมาได้ห้า เรียบร้อย ถอด root เรียบร้อย ทีนี้เวลาเราใส่ในโดเมน เราก็เอาห้าไปใส่เลย มา x โดยที่ โดยที่ x อ่ะ วิธีการตอบ x อยู่ตรงกลาง x มากกว่าเท่ากับลบ root a ก็คือลบห้า เราถอด root เรียบร้อยแล้ว น้อยกว่า แต่น้อยกว่าเท่ากับห้า เสร็จแล้วโดเมน ต่อไปเลนส์ y โดยที่ y มากกว่าเท่ากับศูนย์ แต่น้อยกว่าเท่ากับห้า อ่ะ มันจะไม่เกิน a นะ เรียบร้อยข้อที่หนึ่งอ่ะมาลองทดสอบถ้ามันเกิน a มันจะเป็นยังไง อ่ะถ้ามันเกินห้ามันจะเป็นยังไงเออ y จากสมการข้างบน y เท่ากับยี่สิบห้าลบ x กำลังสองอ่ะ x กำลังสองเท่ากับ รูทยี่สิบห้าลบอ่ะถ้าครูให้มันเกินห้านะให้ x เกินห้ามันก็จะเป็นหกอ่ะหกกำลังสองได้หก หกได้สามสิบหกเห็นไหมยี่สิบห้าลบสามหกติดลบแล้วมันได้มันได้เท่ากับลบสิบเอ็ดอ่ะสามหกลบยี่สิบห้าได้สิบเอ็ดแต่สามหกมันอยู่ข้างหลังข้างหน้าสามหกติดลบเพราะฉะนั้นในรูทติดลบด้วยได้ไหมข้อนี้เพราะฉะนั้น x มันจะเกินเกินห้าไม่ได้เกิน a ไม่ได้เด็ดขาดตอบไม่ได้แบบนี้ตอบไม่ได้อ่ะมาดูข้อที่สองอ่ะเราพิสูจน์เรียบร้อยแล้วนะถ้าเกิน a มันตอบไม่ได้ข้อที่สอง a เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบหก หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเวลาเราตอบในโดเมนเราเราถอดรูทได้เพราะฉะนั้นถอดรูทก่อนหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเท่ากับอะไรคูณกันได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหก สิบสี่คูณสิบสี่ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกอ่ะเพราะฉะนั้นถอดออกมาได้สิบสี่ถอดเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นในในโดเมนเราไม่ใส่ square root แล้วเพราะเราถอดเรียบร้อยแล้ว x มากกว่าเท่ากับลบสิบสี่แต่น้อยกว่าเท่ากับสิบสี่ต่อไปเลน y โดยที่ y มากกว่าเท่ากับศูนย์อ่ะ y น้อยกว่าเท่ากับสิบสี่เสร็จแล้วข้อสองต่อไปข้อสุดท้ายข้อสามข้อนี้ a คือเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าถอดรูทได้ไหมอะไรคูณกันได้เจ็ดสิบเก้าไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเวลาตอบเราก็ใส่รูทลงไปเลยก็เป็น x โดยที่ x มากกว่าเท่ากับลบรูทเจ็ดสิบเก้าข้อนี้เรายังไม่ถอดรูทเพราะฉะนั้นก็ใส่รูทไปให้มันด้วยแต่น้อยกว่าเท่ากับรูทเจ็ดสิบเก้า เลน y โดยที่ y มากกว่าเท่ากับ ศูนย์ แต่น้อยกว่าเท่ากับ รูทเจ็ดสิบเก้า อ่ะ เรียบร้อย สามข้อ เป็นไง สมการรูปแบบที่สี่ รูปแบบที่สี่แล้วนะตอนนี้ อืม ใครยังไม่จด ใครยังไม่ทำการบ้าน ด่วนเลยนะ มันจะเป็นดินพอกหางหมูแล้ว ครูสอนต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ออนไลน์ทุกอาทิตย์ เออ ออนไลน์มีอยู่ทุกอาทิตย์ ก็เหมือนเรียนกับในโรงเรียนนั่นแหละ เราต้องพยายามบังคับตัวเองให้ทำ เออ แค่ทำการบ้านส่ง แค่ทำงานส่งเนี่ยแหละ ใครเข้าไลฟ์ไม่ทัน ครูก็มีคลิปให้ดู อืม พยายามหน่อยนะ มันจะเป็นดินพอกหางหมูอยู่แล้ว